หวัดดีค่ะ เข้าสู่เพจแม่ลูกผูกดวงนะคะ เจอเจอกับแม่หมอออมมี่คนเดิมนะคะ โอเค เชื่อมั่นในตัวแม่หมอค่ะ เชื่อมั่นในไพ่และในการ์ดทุกใบเลยนะคะ คลิป random คลิปนี้เป็นของคุณหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ คือถ้าคุณแบบอยู่คนเดียวแบบโสดๆเลยนะคะ หล่อๆสวยๆโสดๆจะเกิดอะไรขึ้นคะ ดีหรือเปล่าคะ เดี๋ยวให้ไพ่มาตอบคำถามที่คุณอยากรู้กันเลยนะคะ คุณเองก็อยู่ได้ คุณเองเป็นคนน่ารักร่าเริงค่ะ เข้ากับคนง่ายหรือเพื่อนเยอะนะคะ อืม คุณเองเคยผิดหวัง เคยเสียใจมามากๆเลยทีเดียว จนแบบ คือถ้าเจอก็แล้วแต่โชคชะตาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือถ้าทำแบบอยู่แบบนี้ ฉันก็อยู่กับเพื่อนกับฝูงฉัน ฉันก็เที่ยวเตร่ของฉันไป ฉันก็อยู่ได้โดยธรรมชาติอะไรแบบนี้นะคะ คุณจะรู้สึกแบบนั้น คุณจะแบบ ช่วงเนี้ยอยู่กับเพื่อน อืม ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ เป็นไปตามโชคชะตาดีกว่า ถามว่าเจอคนที่เข้าคุณได้ไหม ช่วงนี้คุณก็เจอเคมีตรงกันเลย อะไรอย่างเงี้ย เข้ากันได้เลย แต่คุณจะรู้สึกแบบ อืม ถ้าเปิดจริงๆจะไปกันได้หรือเปล่านะ เหนื่อยใจอะไรแบบเนี้ย คุณอาจจะมีความเหนื่อยใจ ฉันยังอยู่กับเพื่อนต่อดีกว่าอะไรแบบเนี้ยค่ะ คุณจะรู้สึกแบบ ก็แล้วแต่สวรรค์บันดาลละกันเนาะ เออ แล้วแต่ดวงอะไรแบบเนี้ย โชคชะตา ที่จะแบบนำพาคุณไปอะไรแบบนี้นะคะ อืม คุณจะอยู่ได้ไหมอ่ะ คุณจะต้องเปิดใจค่ะ เนี่ยแหละ เร็วๆนี้แหละ ความรักนะคะ อุ๊ย สามใบเลยเธอ เธอ นี่ อาจจะเป็นความรักอดีตชาตินะคะ ที่คุณไม่ ไม่อาจจะล่วงรู้ได้ว่าสวรรค์น่ะ หรือจักรวาลจะส่งคนคนนี้มาเมื่อไหร่ แต่คุณต้องเปิดใจก่อนนะ มูฟอันเก่าซะ จบสิ้นไปซะ แล้วเขา คนนี้จะเข้ามา ให้คุณต้องเปิดใจ คุณไม่เปิดก็ต้องเปิดอ่ะ เออ ครั้งแรกคุณจะรู้สึกว้าวกับความสัมพันธ์ครั้งนี้มาก เขาคนนี้เจอคุณครั้งแรกก็แทบอยากจะมีเรื่องเซ็กอะอะไรแบบนั้นด้วยเลยนะคะ คุณจะรู้เอง คนคนนี้อาจจะแบบจูบเก่งมาก เอาใจเก่งเวอร์ อะไรแบบนี้ สายเปย์เก่งด้วย อะไรแบบนี้นะคะ เป็นความรักอดีตชาติค่ะ ตรงตัวเลยตั้งแต่ตะกี้และหกใบแล้ว เออ นั่นแหละ มันเป็นอะไรที่คุณต้องเจอมากกว่า ถึงคุณจะเลี่ยง จะหลบ จะหนียังไงอะ ยังไงก็ต้องเจอค่ะ ถึงคุณจะไม่เอาอะ ไม่จริงอะแม่หมอ แรนดอมอันนี้ไม่ใช่ของฉัน ใช่ค่ะ เดี๋ยวคุณเจอ นั่นแหละ ไม่มีทางที่ คุณจะได้อยู่คนเดียว แน่นอน แรนดอมคลิปนี้ที่ ที่ลูกดวงมาได้เจอได้เจอกับแม่หมอคลิปนี้นะคะ ก็แล้ว แล้วรักครั้งเนี้ยดีกว่าอันเดิมด้วยนะ อืม นั่นแหละ อาจจะเป็นที่คุณทำกรรมดีไว้ก็ได้ เออ นั่นแหละ หรือจักรวาลเลยแบบส่งคนคนนี้ มาให้เจอกับคุณนะคะ อืม คุณอาจจะแบบ เคยทำบุญกับเขาไว้ เคยสัญญา เคยผูกกรรม อะไรกันร่วมกันเอาไว้ คุณถึงได้เจอเขานะ กับคนคนนี้นะคะ เป็นคนรักอดีตชาตินะคะ มากกว่าทำให้คุณต้องเปิดใจ ทำให้คุณต้องคุยกับเขา และทำให้คุณต้องเจอกับเขาอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ อืม ตามนั้นนะคะ คุณที่ดูคลิปนี้คุณชอบสีฟ้าป่ะคะเนี่ย <laughs> ชอบสีฟ้าคราม สีเทาอะไรแบบเนี้ย เออ ชอบใส่เสื้อผ้าอะไรสีประมาณนั้น ไม่ฉูดฉาดมาก สีขาว สีเทา สีฟ้าคำครามอะไรแบบเนี้ยด้วยนะคะ อืม ที่คุณจะได้เจอเขาอะช่วงแรกๆอะคุณอาจจะแบบ อุ๊ย ฉันเรียบร้อยนะ อะไรเงี้ย แต่จริงๆอะไม่ใช่นะ พอคุณได้คุยกันหรือคุณได้ออกเดทกันปุ๊บ คุณจะแบบเผยความเซ็กซี่ ความน่ารัก ความนิสัยเด็กของคุณ คนคนนี้อายุเยอะกว่าคุณนะคะ คุณน่ะนิสัยเด็ก ร่าเริง แจ่มใส พูดอะไรไม่คิด <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นมากกว่าเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราดูกันไปว่าพลังงานนี้จะเป็นของคุณจริงๆหรือเปล่านะคะ ก็ให้ไพ่นำทางชี้แนะชี้นำไปเนาะ ตามนี้น้อมรับพลังงานดีๆไปด้วยค่ะ ถ้าเจอพลังงานดีๆลูกเนาะลูกดวงน้อมรับไปไม่ต้องดูเล่นๆนะคะ มันอาจจะไม่เป็นจริง แต่ถ้าเราเจอแล้วเราน้อมรับน้อมรับไปเนี่ย เออโอเค พลังงานนี้เนี่ยอาจจะเป็นของคุณก็ได้นะคะ เป็นไม่เป็นแต่มันเป็นพลังงานดีนะคะ ก็น้อมรับไปเนาะ ตามนี้ค่ะ คือแบบอะไรอะฝืนได้นะ แต่มันฝืนดวงชะตาจักรวาลส่งมาให้เราอะคือแม่หมอมั่นใจว่าฝืนยากมาก โดนแล้วกับตัวนะคะ ฝืนยากจริงๆ สุดท้ายอะมันต้องเจออะ มัน มันก็ต้องแบบ ก็ต้องน้อมรับไปอะไรอย่างเงี้ย ถึงไม่ดูดวงอะคุณก็เจออยู่ดี อืม บอกเลย เพราะว่า คืออย่างบอกอะว่าวันเกิดเขากำหนดมาแล้ว เราเกิดวันนี้เลยเนี่ย เรา เราเลือกวันผ่าคลอดได้เลย แต่สุดท้ายวันตายเราเลือกไม่ได้ เพราะเขากำหนดมาแล้วค่ะ อืม คนคนนี้ที่คุณกำลังจะเจอเช่นเดียวกัน คุณกำหนดได้ไหมว่าไม่ใช่ ไม่ชอบ ไม่จริง ไม่เอา แต่สุดท้ายแล้วถ้าคุณใช่ คุณสุดท้ายคุณก็ต้องเอา คุณก็ต้องเปิดใจให้เขาอยู่ดีแหละค่ะ อืม อย่างที่บอกว่าจักรวาลกำหนดให้คุณเป็นนู่นเป็นนี่ ทำนู่นทำนี่มาแล้ว ไม่ได้เป็นเรื่องบังเอิญแน่นอนค่ะ ลูกดวงบอกไว้เลยนะคะ อ่ะ ตามนี้จบกันไปนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้านะคะ ใครอยากให้ดูหัวข้ออะไรอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ ก็พิมพ์มาบอกท้ายคลิปนี้ได้เลย ตรงไม่ตรงก็บอกกันได้นะคะ ใครคอมเมนต์อะไรที่ไม่ดีไม่เพราะแม่หมอบล็อกเลย แต่กดไลค์กดแชร์ได้ กดติดตามกดถูกใจเพจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ